อันนี้เป็นสวนกล้วยของสมาชิกสหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมอำเภอไกรลาศจังหวัด สุโขทัยนะฮะไม่แปลกเลยว่าทำไมที่ สหกรณ์แห่งนี้ต้องนำข้าวกล้วยมาจากเวียดนามแพงกิโลละ 12 บาท ทั้งๆที่ลูกบิดๆเบี้ยวๆก็เพราะว่า กล้วยเพิ่งฟื้นฮะเนี่ยฮะ ไม่มีลูกเลยฮะเห็นไหม ดูต้นไหนก็ไม่มีและที่สำคัญตอนนี้กล้วยมันแพงมากนะก็บอกว่าเผลอไม่ได้นะขโมยแม้กระทั่งหัวปลีนะ นี่คือชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะนี่เป็นของสมาชิกตอนตูมนี่นะเออนี่เจอแล้วเครือหนึ่งนะนี่ เนี่ยเรามาลุยดงกันถึงที่วันนี้มาดูกันแปรรูปกล้วยนะ ที่สหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมนี่นะ นี่นะ ก็เป็นดงกล้วยจริง ๆ แต่ว่าไม่มีลูก เนี่ยนะ ก็มาทาง มากับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศฮะ ก็นี่มีจะเห็นสภาพของกล้วยนิดนึงนะ ว่าทำไมต้องนำข้าวสภาพกล้วยของบ้านเราจริงๆมีอย่างนี้เนี่ย นี่นะ เห็นไหม นี่นะ นี่นะนี่ก็นี่ออกจากนี้ไปเมื่อกี้นี่เรามาที่โรงแปรรูป แต่จากนี้ไปเนี่ยเราจะไปที่ packing นะฮะซึ่งที่นี่ก็ทำมาเป็น กิจกรรมเป็นอุตสาหกรรมนะฮะวันหนึ่งก็ตกประมาณ 35 ตันนะเนี่ย